วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกประวัติศาสตร์ของหน่วยรบที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดหน่วยหนึ่งของโลก หน่วย Navy SEALs สหรัฐอเมริกา เมื่อเราได้ยินชื่อนี้ ภาพของความแข็งแกร่ง ความลับ และภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้ มักจะผุดขึ้นมาในความคิด แต่คำถามคือ นักรบเหล่านี้มีจุดกำเนิดมาจากไหน พวกเขาไม่ได้เกิดขึ้นมาในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลผลิตของความจำเป็นทางสงคราม และการวิวัฒนาการที่ยาวนาน คำว่า SEAL ย่อมาจาก Sea Air และ Land ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในการปฏิบัติการในทุกสภาพแวดล้อมอย่างไม่มีขีดจำกัด แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ กองทัพเรือสหรัฐต้องผ่านการลองผิดลองถูก และเสียสละมากมายในสมรภูมิโลก ในคลิปวิดีโอนี้เราจะถอดรหัสตำนานนี้ทีละขั้น ตั้งแต่หน่วยมนุษย์กบในสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปจนถึงการก่อตั้งอย่างเป็นทางการ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง เพื่อให้เข้าใจว่าอะไรคือรากฐานที่แท้จริงที่สร้างนักรบผู้ถือครองตราตรีศูลอันศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมา ก่อนปี 1962 ที่หน่วยซีลส์จะถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ รากฐานของพวกเขาถูกวางไว้ในช่วงเวลาที่โลกกำลังลุกเป็นไฟ นั่นคือสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุทธศาสตร์การรบในยุคนั้นคือการยกพลขึ้นบก Amphibious Assault ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมาก ปัญหาใหญ่คือเมื่อเรือยกพลขึ้นบกเข้าใกล้ชายหาด พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ถูกซ่อนไว้ใต้น้ำ เช่น ทุ่นระเบิด ลวดหนาม และเครื่องกีดขวางต่างๆ การสูญเสียกำลังพลและอุปกรณ์ก่อนที่จะได้ยิงแม้แต่นัดเดียว กลายเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ กองทัพเรือสหรัฐจึงตระหนักว่าพวกเขาต้องการหน่วยเฉพาะกิจที่สามารถแทรกซึมล่วงหน้าเข้าไปในพื้นที่ศัตรูทำการสำรวจ เก็บข้อมูล และที่สำคัญที่สุดคือรื้อทำลายอุปสรรคเหล่านี้เพื่อเปิดทางให้กองกำลังหลักบุกเข้าสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย นี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่ว่าด้วยมนุษย์กบที่ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่อันตรายที่สุด ในปี 1943 กองทัพเรือได้จัดตั้งหน่วยรื้อทำลายกองทัพเรือ หรือ Naval Combat Demolition Units NCDU ขึ้นมาเป็นครั้งแรก หน่วย NCDU ประกอบด้วยทหารเรือและวิศวกรที่ได้รับการฝึกฝนอย่างเร่งด่วนในการใช้ระเบิดและวัตถุระเบิดใต้น้ำ พวกเขาถูกส่งไปเผชิญหน้ากับภารกิจที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ การบุกหาดนอร์มังดี ในปี 1944 ในเช้าตรู่ของวันที่ 6 มิถุนายน หน่วย NCDU ได้ปฏิบัติการภายใต้การยิงอย่างหนัก เพื่อทำลายเครื่องกีดขวางเหล็กที่เรียกว่า Czech Hedgehogs และทุ่นระเบิดที่ติดตั้งอยู่บนชายหาด แม้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในการเคลียร์เส้นทาง แต่ความสูญเสียก็รุนแรงมาก โดยมีอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตสูงถึง 52%ในบางหน่วย การเสียสละของ NCDU ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความจำเป็นของหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญด้านการรื้อทำลาย และเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับการพัฒนาหน่วยต่อไป ประสบการณ์จากยุโรปทำให้กองทัพเรือรู้ว่า NCDU นั้นยังไม่เพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรบในสมรภูมิแปซิฟิก ซึ่งเต็มไปด้วยแนวปะการังและเกาะแก่งที่ซับซ้อน หน่วย NCDU จึงถูกพัฒนาและขยายขีดความสามารถกลายเป็น Underwater Demolition Teams หรือ UDTs ที่เรารู้จักกันในนามมนุษย์กบ UDTs มีหน้าที่หลักในการสำรวจ Reconnaissance และรื้อทำลายในพื้นที่น้ำลึกมาก สมาชิก UDTs เริ่มใช้หน้ากากดำน้ำและฟินเป็นครั้งแรก ทำให้พวกเขาสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้อย่างเงียบเชียบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น พวกเขาเป็นหัวหอกในการบุกเกาะสำคัญๆ เช่นไอบีเรีย มาแชล และโอกินาวา UDT จะว่ายน้ำเข้าสู่ชายหาดก่อนการยกพลขึ้นบกหลายชั่วโมง เพื่อวาดแผนที่แนวป้องกันใต้น้ำและเคลียร์เส้นทาง การทำงานของ UDT ในแปซิฟิกเป็นรากฐานสำคัญที่สอนให้กองทัพเรือรู้จักการปฏิบัติการแบบ stealth และความสำคัญของการทำงานร่วมกันเป็นทีมเล็กๆ ช่วงทศวรรษ 1950 และ 1960 โลกได้เข้าสู่ยุคสงครามเย็น ภัยคุกคามไม่ได้มาจากกองทัพขนาดใหญ่ที่ยกพลขึ้นบกอีกต่อไป แต่มาจากสงครามตัวแทน สงครามกองโจร และการแทรกซึมทางการเมืองในประเทศโลกที่ 3 กองทัพสหรัฐตระหนักว่ากองกำลังรบแบบดั้งเดิมขนาดใหญ่ไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคามแบบใหม่นี้ได้ พวกเขาต้องการนักรบเงาที่สามารถปฏิบัติการได้รวดเร็ว ยืดหยุ่น และไม่ทิ้งร่องรอย กองทัพเรือต้องมีหน่วยที่เก่งกว่า UDT พวกเขาต้องสามารถปฏิบัติการได้ไม่เพียงแค่ในน้ำ แต่ต้องสามารถแทรกซึมทางอากาศด้วยร่มชูชีพ และต่อสู้ในป่าหรือทะเลทรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือความต้องการที่ผลักดันให้เกิดการรวมองค์ความรู้ทั้งหมดของ UDT และเพิ่มทักษะการรบภาคพื้นดินและทางอากาศเข้าไป ซึ่งเป็นแนวคิดที่นำไปสู่การก่อตั้งหน่วยซีลส์ในที่สุด ประธานาธิบดีจอห์น ฟริตซ์เจอราลด์ เคนเนดีคือบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนโฉมหน้าของหน่วยรบพิเศษสหรัฐไปตลอดกาล JFK เชื่อมั่นอย่างยิ่งในความจำเป็นของกองกำลังที่สามารถทำสงครามแบบจำกัดวง และตอบโต้การก่อความไม่สงบได้อย่างรวดเร็ว เขาเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่แก่หน่วยรบพิเศษทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Green Berets ของกองทัพบก และแน่นอนว่ารวมถึงหน่วยรบพิเศษทางทะเลด้วย JFK เห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ใน UDTs และสั่งการให้กองทัพเรือจัดตั้งหน่วยรบพิเศษที่สามารถปฏิบัติการได้ครบถ้วนทั้ง 3 มิติ Sea Air Land ในปี 1961 คำสั่งนี้ได้เปลี่ยนหน่วยมนุษย์กบที่เน้นการรื้อทำลายให้กลายเป็นหน่วยรบมัลติฟังก์ชันที่พร้อมรับมือกับสงครามยุคใหม่ การผลักดันของ JFK ไม่ใช่เพียงแค่การจัดตั้งหน่วย แต่เป็นการให้เกียรติและงบประมาณที่จำเป็นแก่หน่วยรบพิเศษทำให้ SEALs สามารถเริ่มต้นการฝึกฝนที่เข้มข้นที่สุดในโลกได้ ในที่สุดวันที่ 1 มกราคม 1962 หน่วย Navy SEALs ก็ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ หน่วยแรกที่ถูกจัดตั้งขึ้นคือ SEAL Team 1 ซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานทัพเรือโคโรนาโด รัฐแคลิฟอร์เนีย เพื่อรับผิดชอบพื้นที่แปซิฟิก และ SEAL Team 2 ซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานทัพเรือลิตเทิลครีกรัฐเวอร์จิเนีย เพื่อรับผิดชอบพื้นที่แอตแลนติก สมาชิกดั้งเดิมของ SEALs ส่วนใหญ่มาจากบุคลากรที่มีประสบการณ์สูงของ UDT พวกเขายังคงรักษาทักษะการปฏิบัติการใต้น้ำไว้ แต่ได้รับการฝึกฝนเพิ่มเติมอย่างเข้มข้นในด้านการรบภาคพื้นดิน การซุ่มยิง การสื่อสาร และการกระโดดร่มทางยุทธวิธี การรวมความสามารถเหล่านี้เข้าด้วยกันทำให้ SEALs สามารถแทรกซึมเข้าสู่พื้นที่ศัตรูได้ในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะโดยการดำน้ำ การเดินเท้า หรือการกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ที่ทำให้กองทัพเรือมีหน่วยรบที่สามารถตอบสนองต่อวิกฤตการณ์ได้ทุกที่ในโลก หน่วย SEALs ไม่ต้องรอนานเพื่อพิสูจน์ตัวเอง สมรภูมิแรกที่พวกเขาถูกส่งไปคือเวียดนาม สงครามเวียดนามเป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการทดสอบความสามารถของ SEALs เนื่องจากเป็นสงครามกองโจรที่เน้นการรบในป่าทึบและพื้นที่แม่น้ำ หน่วย SEALs ถูกส่งไปปฏิบัติการในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีน้ำและบึงจำนวนมากทำให้ทักษะทางทะเลของพวกเขามีความสำคัญอย่างยิ่ง SEALs กลายเป็นกำลังหลักของหน่วย Brown Water Navy ในการต่อต้านกองกำลังเวียดกง พวกเขาเชี่ยวชาญในการซุ่มโจมตีในเวลากลางคืน การลาดตระเวนระยะไกล และภารกิจ Search and Destroy ที่มีความแม่นยำสูง การปฏิบัติการของพวกเขาในเวียดนามเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ก็ทำให้ชื่อเสียงของ SEALs โด่งดังในฐานะหน่วยรบที่กล้าหาญและมีประสิทธิภาพในการทำสงครามที่ไม่สมมาตร ในเวียดนาม SEALs ได้พัฒนายุทธวิธีเฉพาะตัวที่แตกต่างจากหน่วยทหารทั่วไป พวกเขาทำงานเป็นทีมขนาดเล็ก หรือเพียง 4-8 คน โดยเน้นการเคลื่อนที่ที่รวดเร็ว เงียบเชียบ และการใช้ความรู้ด้านภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ พวกเขาไม่พยายามยึดครองพื้นที่ แต่เน้นการสร้างความเสียหายสูงสุดต่อโครงสร้างพื้นฐานและผู้นำของศัตรู SEALs ใช้ประโยชน์จากทักษะการดำน้ำเพื่อซ่อนตัวในแม่น้ำและบึง ก่อนที่จะโผล่ออกมาโจมตีในเวลาที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัว พวกเขายังเป็นที่รู้จักในด้านการฝึกฝนที่เข้มงวดในการเอาชีวิตรอด การติดตามร่องรอย และการใช้ปืนและอุปกรณ์ที่หลากหลาย ความสำเร็จของ SEALs ในเวียดนามไม่ได้วัดจากจำนวนศัตรูที่สังหารได้ แต่จากผลกระทบเชิงกลยุทธ์ที่พวกเขาสร้างขึ้น ซึ่งทำให้เวียดกงต้องจัดสรรทรัพยากรจำนวนมากมาเพื่อรับมือกับหน่วยรบขนาดเล็กเหล่านี้ หลังสงครามเวียดนามสิ้นสุดลงในช่วงทศวรรษ 1970 หน่วยรบพิเศษทั้งหมดของสหรัฐต้องเผชิญกับการลดขนาดและงบประมาณอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม แม้จะอยู่ในช่วงยุคแห่งความเงียบ หน่วย SEALs ก็ยังคงรักษามาตรฐานการฝึกฝนที่สูงลิ่วไว้ได้ พวกเขายังคงพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเน้นไปที่ภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย Counter Terrorism และการช่วยเหลือตัวประกัน ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก วิกฤตการณ์ครั้งสำคัญที่เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการมีหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญด้านการต่อต้านการก่อการร้าย คือวิกฤตการณ์ตัวประกันอิหร่านในปี 1979 ความล้มเหลวของปฏิบัติการ Eagle Claw ซึ่งเป็นภารกิจช่วยเหลือตัวประกัน ได้ชี้ให้เห็นถึงช่องว่างในความสามารถของกองทัพสหรัฐในการปฏิบัติการที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของหน่วยรบพิเศษทั้งหมด ผลพวงจากความล้มเหลวในอิหร่านนำไปสู่การก่อตั้งหน่วยรบพิเศษทางทะเลระดับสุดยอดที่เรียกว่า SEAL Team 6 ในปี 1980 บุคคลสำคัญในการก่อตั้งคือริชาร์ด มาคินโค ผู้ซึ่งได้รับมอบหมายให้สร้างหน่วยที่สามารถรับมือกับภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายทางทะเลได้ทันที SEAL Team 6 ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น Dev Group หรือ Development Group ไม่ได้เป็นเพียงหน่วยซีลทั่วไป แต่การรวมเอาผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดจากหน่วยซีลทั้งหมดมาไว้ด้วยกัน พวกเขาได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นในด้านการจู่โจมเรือ การช่วยเหลือตัวประกันในพื้นที่ปิด และการปฏิบัติการที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง การก่อตั้งหน่วยนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะมันหมายถึงการยอมรับว่าหน่วยซีลต้องมีขีดความสามารถที่หลากหลาย และสามารถปฏิบัติการได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่แค่ในสงครามเปิด แต่รวมถึงสงครามลับและสงครามข่าวกรองอีกด้วย ในช่วงทศวรรษ 1990 และหลังเหตุการณ์ 9/11 หน่วยซีลได้ก้าวเข้าสู่ยุคทองแห่งการปฏิบัติการระดับโลก ในสงครามอ่าวเปอร์เซีย Desert Storm ซีลมีบทบาทสำคัญในการลาดตระเวนแนวชายฝั่งของอิรัก และสร้างความสับสนให้ศัตรู โดยการจำลองการยกพลขึ้นบก แต่บทบาทที่โดดเด่นที่สุดของพวกเขา คือช่วงสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลก Global War on Terror ในอัฟกานิสถานและอิรัก ซีลต้องเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นหน่วยรบทางทะเล มาเป็นหน่วยรบภาคพื้นดินที่เชี่ยวชาญการล่าผู้นำระดับสูง High Value Targets HVT ภารกิจของพวกเขาในยุคนี้เน้นไปที่การแทรกซึมลึกเข้าไปในพื้นที่ศัตรู การรวบรวมข่าวกรอง และการปฏิบัติการจับกุมหรือกำจัดผู้นำกลุ่มก่อการร้าย ซึ่งรวมถึงภารกิจประวัติศาสตร์ในการกำจัดโอซามาบินลาเดนในปี 2011 ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่เหนือกว่าของ SEAL Team 6 เมื่อพูดถึง Navy SEALs เราจะไม่พูดถึงหลักสูตรการฝึกขั้นพื้นฐานใต้น้ำและการรื้อทำลายหรือ BUD/S ไม่ได้ และหัวใจสำคัญของ BUD/S คือสัปดาห์นรกหรือ Hell Week ซึ่งกินเวลา 5 วัน 5 คืน โดยที่ผู้เข้ารับการฝึกจะแทบไม่ได้นอนเลย Hell Week ถูกออกแบบมาเพื่อคัดกรองบุคลากรที่ไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งและไม่ยอมแพ้ การฝึกนี้จำลองความเครียด ความหนาวเย็น และความเหนื่อยล้าในระดับสูงสุด เพื่อดูว่าใครจะสามารถทำงานร่วมกับทีมได้ภายใต้สภาวะวิกฤตที่สุด รากฐานของ Hell Week ย้อนกลับไปถึงการฝึกของ UDT ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่โหดร้าย และภารกิจที่ไม่มีใครอยากทำ การผ่าน Hell Week ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นซีลส์แล้ว แต่มันหมายความว่าคุณมีคุณสมบัติทางจิตใจที่จำเป็นในการเป็นนักรบผู้ถือครองตรีศูล เราเดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวการกำเนิดหน่วย Navy SEALs แล้ว จากหน่วยมนุษย์กบ NCDU ที่เสี่ยงชีวิตในการรื้อทำลายเครื่องกีดขวางที่นอร์มังดี สู่ UDT ที่ปฏิบัติการในแปซิฟิก และสุดท้ายการรวมตัวกันเป็นหน่วยซีลส์ในปี 1962 ภายใต้แรงผลักดันของสงครามเย็นและ JFK หน่วยนี้ได้วิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป พวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่น ความมุ่งมั่น และความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ตราตรีศูล Trident ที่ประดับอยู่บนเครื่องแบบของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความสามารถในการรบทางทะเล ทางอากาศและทางบกเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงมรดกของการเสียสละ การทำงานหนัก และความเงียบในการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา Navy SEALs ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับหน่วยรบพิเศษทั่วโลก และเรื่องราวของพวกเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารสมัยใหม่ต่อไป